สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มีงานดองน้องชายพี่น้อง มื้อสุดท้ายพี่น้อง มื้อนี้ไปชมกันเลยพี่น้อง งานดองน้องชายพี่น้อง มื้อสุดท้าย เข้าไปทางในเลยพี่น้อง สองฟากข้างสิเป็นดอกไม้พี่น้อง แต่ว่าเป็นทางปูผ้าพรมสีแดง ภายในงานพี่น้อง แต่ว่าคนยังบ่ทันได้มาพี่น้องเอ้ย ไปเข้าไปดูทางในเลยพี่น้อง ไปเบิ่งทางในเลย เข้าเบิ่งทางในเลยพี่น้อง โอ้ มีแต่ขี้ดิน ดินก็ได้ พาขวัญพี่น้อง โอ้ย ขี้ดินก็ติดตีนขนาดเลย นี่พาขวัญค่ะ พาขวัญใหญ่ขนาดพี่น้อง
บ่ได้เอา
คนบ่เห็น
ใช้ไม้ก็ได้ ใช้ไม้ก็ได้ สบายดี
นะ
อยู่ดีมีแฮงจ้า
สบายดี
เฮ้ย เขาให้ซื้อเลขหอยแล้ว เลขบ่ซื้อบ้านนี่ เลขบ่เห็นตัวไปขาย
ขายผู้ก็โทรมาให้ ใส่โทรให้เป็นหยัง
บักเต้งมันขึ้นเฮือนใหม่มาให้ซื้อเลขหอย
เอ้ย มันได้ เออ มันพันดีก็ดอก ออกเลขหอยจ้า
ออกเลขหอยบ่
จ้า
02 บ่
42 จ้า 42
พาขวัญพี่น้องแล้วแล้วบ่ เริ่มแล้วแล้วเนาะ
โอ้ย ถ้าได้กินข้าว
เพิ่นบ่ได้กินข้าวเย็นๆ ให้บ่ได้กินจักหน่อยตัวกระแจใส่ปากเขาก็ถอดลงในนี้
บัตรเชิญพี่น้อง อันนี้ กล่องใส่บัตรเชิญเนาะ สบายดีจ้า
สบายดีจ้า
ຄົນຫາກະມາສອງໂຕ. มือดนตรีหากะมาพี่น้อง โอ้ย
ถามอีอันนั้น ไปถามอีอันนั้นดู อีใหญ่กว่าหมู่นะ
แต่งตัวฮับบัตรเชิญ
จ้า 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 เฮ้ย นี่ เอาข้าวปุ้น ข้าวปุ้นย่อไปได้ไหมสนะเฮ้ย
ลาบ
ไปแล้ว ไปแล้ว
มื้อสุดท้าย ในมื้อสุดท้าย
อันนั้นได้ มาคนละจังหวัดเฮ้ย นางคืองามเฮ้ย นางงามเลย
มื้อเปิดงาน กูเว้าผิด
เปลี่ยนไป กางเกงลายน่ะบ่เห็นเลย จักไปทางใด
หมาคาบไปแล้ว
หมาคาบไป พวกคนบ่มีหมอ เอาหมอกระทะได้บ่ กระทะใหญ่ตกมา
มา
แล้วแต่นั่งยิ้มเป้ยเป้ยอยู่ ดีนะบ่กินเบียร์ แล้วก็ไปให้กินไม่ห้องงามเบิด มีงานอีกจอมบ่ เธอเถิงเธอพอดมา
มื้อเปิดงานพี่น้อง
ไปสั้นให้เล่น
นั่งเว้าผิด
ไปสั้น ไปสั้น
กูจะย่างเลาะซื่อ งานแต่งน้องชายพี่น้อง มื้อทำอิด
จังแม่นเพิ่นปากหวานเป็นไห้ น้องกะฮักอ้าย ยอมตายนำ
ไปเลยย่าง แต่คือเขาเลยบ่ได้ดับก็ งานแต่งน้องชายพี่น้อง เริ่มงานมื้อทำอิดพี่น้อง ดอกไม้งามงาม
สิหอมก็ได้ แต่อ้ายห้ามหอมผู้อื่น
อ้ายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
แม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อ้ายคนต่ำต้อย ได้ฮักกับเจ้าบ่ย้านความตาย
จั่งแม่น
อ้ายไป บ่มีมื้อใดที่ใจบ่คิดฮอด
เริ่มงานพี่น้อง มื้อนี้พี่น้อง
ฮ้องไห้ตลอด
คนยังบ่ทันได้มา
คิดฮอดน้องหลาย ฝาก 4G สัญญาณนี้ไปหา ช่วยบอกว่าสัญญาณใจมาแฮง ขนาด 4G ใจนี้ก็ยังแซง คิดฮอดน้องแฮง
พี่น้อง จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นางนี่เด้อพี่น้อง คลิปนี้จบคลิปนี้ก่อนเนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อ